โอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไรคะ Teacher ป๊อป
หิวข้าวจังเลยค่ะ Teacher นุช
อ๋อ Teacher นุชมีวิธีแล้วค่ะ โดย Teacher นุชจะให้เด็กๆทำภารกิจ 1 อย่างนะคะทำคิดเมนู 1 เมนูค่ะ โดยใช้วัตถุดิบที่อยู่ในบ้านของเด็กๆเอง และให้คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ช่วยในการจัดทำครั้งนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับบอกเมนูมาคนละ 1 เมนูค่ะ และเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอมาให้ Teacher นุชกับ Teacher ป๊อปดูด้วยนะคะ แล้ว Teacher นุชกับ Teacher ป๊อปจะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ